พี่น้องเกิดเหตุบ่คาดคิดบ่คาดฝันกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรเล่าไปฉลองวันเกิดเล่าไปทำบุญวันเกิดไปเยี่ยมผู้อพยพผู้ลี้ภัยอยู่ศูนย์พักพิง อยู่อำเภอเดชอุดม เขาหนีภัยสงครามเขาย้ายมาอยู่ศูนย์พักพิงอยู่บริเวณหน้าเทศบาลเดชอุดมเพิ่นก็ไปตั้งเต็นท์เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดข้าวผัดหมูแจกประชาชนพลเมืองขณะที่แจกไปอยู่แล้วนั่นขณะกำลังทำอาหารอยู่นั่นพี่น้องเอ๋ยก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นมีผู้หญิงผู้หนึ่งชื่อว่าเหมียวเป็นคนเดชอุดมพนวานั่นน่ะเล่าเครียดเล่าศูนย์บื้อว่าพี่น้องป้องไปแล้วอยู่เขตอำเภอกันทรลักษ์หนีภัยสงครามถูกระเบิดถูกกัมพูชาบอม ย่านตายหนีตายหลบมาอยู่กับเราอยู่อำเภอเดชอุดมเนี่ยพี่น้องเอ๋ยอยู่อุบลเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเล่าศูนย์เราก็เลยห้องกะกะเข้าไปบริเวณศูนย์พักพิงละ สิขอพบทักษิณเป็นอยากสิถามทักษิณเป็นหยังเขาเป็นเพี้ยนกันคือไอ้เพี้ยนเขามาบอมคนไทยให้เขามาฆ่าคนไทยเขามายิงคนไทยเขามาบอมคนไทยอยากถามเขาเพี้ยนกันทำไมเขาทำอย่างนี้ทำเขาไม่ค่อยไม่ช่วยคนไทยด้วยกันมาสันว่าวายดูเดียดพี่น้อง
เป็นยังไง
ที่อยู่ตรงชายแดนด้วยไหมคะ
บ้านญาติค่ะญาติอพยพมาอยู่ด้วยกันค่ะ อยากถามว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมจึงให้เพื่อนเขามาฆ่าคนไทยค่ะญาติของเรามาค่ะเลยเห็นเสียใจเราเสียใจกันมากค่ะจากกันทะลักค่ะ ที่เขาบอมเนี่ยแหละค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ออกมา
มาเป็นเพราะอะไรคะพี่
เพราะว่าอยากถามเขาทำไมเขาเป็นเพื่อนกันทำไมถึงทำให้เพื่อนเขามาทำกับคนไทยอย่างนี้
เราอยากส่งเสียงความเดือดร้อน
ค่ะสงสารญาติค่ะทุกคนเนี่ยต้องห่วงบ้านห่วงจ้องกระบังก็มีค่ะครอบครัวเพื่อนค่ะญาติค่ะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะลูกกันได้คือเราคือคนไทยทำไมแค่เขมรจะมาเขมรไทยด้วย
ที่อยากให้คุณทักษิณเขาช่วย
มาเขาช่วยเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขาเขาไม่ได้ช่วยคนไทยเขาไม่ช่วยค่ะเพราะมีแต่ของเราจะช่วยกันเองค่ะเราให้กำลังใจทหารอย่างเดียวค่ะที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้ค่ะ
พี่อยากส่งเสียงสะท้อนไปยังไงบ้างคะ
ก็ได้แค่นี้ค่ะเขาไม่ฟังค่ะเสียงเครื่องกว่านี้เขายังไม่ฟังแค่เสียงเครื่องเขาไม่ฟังหรอกค่ะ
นิดนึงค่ะเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไม่พอใจ กรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าท่านกับท่านฮุนเซนเป็นเพื่อนกันแต่ทำไมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะท่านอยาก
ก็ ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อวันศุกร์ก่อนโน้น ก่อนที่เขาจะถอนทหารวันอาทิตย์ผมจำวันที่ไม่ได้ ผมโทรไปโวยวายว่าเฮ้ย ในเมื่อลูกเราเป็นผู้นำสองประเทศทำไม ถึงได้ยกกำลังมาประชิดชายแดนขนาดนี้ เราบอกว่าทำไงบอกก็ต้องเจรจากัน จนเป็นที่มาของ JBC จนเป็นที่มาถึงการคุยกันที่ชายแดนแล้ววันอาทิตย์เขาก็ถอยทหาร แต่บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยทหารได้สั่งยุทธการไว้แล้วว่า วันจันทร์ก็จะปิดด่าน อยู่ๆเขาถอนทหารวันอาทิตย์ ทหารก็เรื่องการปิดด่านก็เลยตามเลยไปปิดด่านเขาเลยมีความรู้สึกเหมือนว่าไม่พอใจเรา แล้วเขาก็พูดจาอะไรไม่ดีขึ้นมา แล้วทางนายกเราก็ลง เฟซบุ๊กไปว่ามัน unprofessional เขาก็เลยโกรธคำนี้ เลยเป็นที่มาของการดักฟัง แล้วก็ปล่อยคลิป
คนไทยอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องความไม่พอใจระหว่าง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
นั่นละ อดีตนายกเพิ่นก็ว่าจังซี่ พี่น้องเอ๋ย แต่การลงพื้นที่ของเพิ่น โอ้ย หลายคนก็มาเม้น มาทำไม มาเพื่ออะไร บ่แม่นเจ้านี่ติผู้ต้นเหตุ บ่แม่นลูกเจ้านั่นติ โอ้ย เม้นกันไปต่างๆ นานา ซุมเจ้าอ่านเอาโลด ข้อยบ่อ่านดอก <laughs> โอ้ยเนาะ จักเหตุการณ์ตอนต่อไปสิเป็นจั่งใด ลาวบอกว่าบ่เกี่ยวกับสงครามสองตระกูลเด้อ มันบ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกัน พะนา พะนะ เราก็ติดตามตอนต่อไป เป็นกำลังใจให้ชายแดนก็แล้วกัน พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านเนาะ ผู้อยู่แถวชายแดนก็ได้ เขมรยิงตะพึดตะพือเนาะเฮ้ย ถืกบ้านถืกเฮือนถืกซานคน บ่ได้ยิงแต่หม่องสรภูมิ บ่ได้ยิง ยิงแต่หม่องทหารอยู่ มันยิงใส่บ้านผู้บ้านคน ยิงใส่เซเว่น ยิงใส่โรงพยาบาลตะพึดตะพือ ฉะนั้นคนอยู่เขตนั้นอพยพหนีเบิด 130,000 คนพี่น้องเอ๋ย เพราะไม่รู้ว่ามันจะยิงมาทางไหน คันมันยิงแนวทหารเขาเขาเจ้าก็พออยู่ดี อันนี้มันยิงไปตะพึดตะพือเนาะเอ๋ย นั่นละ เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ